สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า วันนี้เรามาทำอะไร
ไปไปเป็ดนะไม่ขี้ใช่ไหม
อะไรนะ
ดูเป็ดบน
มาดูเป็ด เป็ดอับอับพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาดูเป็ดนะจ๊ะ ข้ามเลยลูก ได้ยินเสียงอะไรไหมเอ่ยนู่นจ้า เห็นพระองค์ใหญ่ไหมเอ่ย สาธุ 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 นมัสการจ้า พระองค์ใหญ่ หลวงพ่อนฤมลนฤนาถ พระนฤมลนฤนาถ นี่เห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นอะไรไหมเอ่ย พี่ฟอนเห็นอะไรไหมลูก
เห็น
เห็นอะไรลูก
เป็ดอกอก
เป็ดอบอบนู่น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 
เป็ดข้ามสะพาน
นู่นนู่นนู่นพี่ฟอนเป็ด เป็ดหลง เป็ดหลง เป็ดหลงดับกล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 ับ นี่จ้า
ทางนู้นมะ
ไปลูกไป
อันนี้จะเดินไปหาเป็ด
อืม ไปไล่เป็ดลงไป ไปไล่เป็ดให้เขาไป นู่นเร็ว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 เป็ดจะมาแล้วไปเร็ว เราวิ่งมานะลูกนะ นี่จ้า เป็ดเราเดินขบวนแล้วจ้า เดินไปไม่ได้หนุ่มเดินกลับมาลูกมา นี่จ้ะ นี่เป็ด พี่ปอนอย่าไล่เป็ดอย่านั่นนะลูก นี่ เยอะแยะเลยจ้ะ นู่นจ้า เป็ดทุ่งจ้า เห็นไหมเอ่ย มากมาย ไปเดี๋ยวป้าจะไปทางโน้นให้ดูนะจ๊ะ ดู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  ดูเป็ดเป็นร้อยเลย โน่น
แค่มันเป็นร้อยเลยเหรอ
สองพันห้าร้อยตัวจ้ะ นู่นเขาก็จะเขาก็จะให้เป็ดหากินก่อนจ้ะ ก่อนที่จะขึ้นเข้าเล้าจ้ะ เป็ดเป็ดไข่ที่ในทุ่งนานี่ไม่มีไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ เพราะเขาจะ คนเลี้ยงเป็ดเขาบอกว่า จะเก็บ เป็ดทุกเช้าตอนตีสี่ตีห้าจะลุกขึ้นมาเก็บไข่ก่อนจ้ะ นี่ไข่เป็ดทุ่ง กินตามธรรมชาติจ้า นี่ นี่ นี่เขาตั้งขบวนกันนี่ น่ารักมาก พี่โฟนกลับมาลูกพี่โฟนกลับมา พี่โฟนครับ เป็ดเขากลัว นี่ พี่ให้โป๊ลูกอย่าดึงเสื้อ <laughs> อากาศเย็นๆ เขาจะให้กินทุ่งนี้ก่อน ได้ยินเสียงอื้ออึงไหมเอ่ย นู่นเขาจะไล่มารวมกันนู่นจ้ะ เห็นไหมเอ่ย นู่น โอ้ยอยู่เป็นฝูงแล้วจ้ะนู่น สองพันห้าร้อยตัวจ้ะ เยอะมากเขาให้กินเขาให้ชาชอนชัยกินตัวแมลงตรงนี้ก่อนจ้ะ ก่อนจะขึ้นเล้านอนจ้ะ นี่ พี่ไอ อุ้ยอุ้ยดีไม่ตกนั้นคันนาตกคันนาแล้วเปียกหมดเลยเลอะเลย พี่โฟนครับ
ตุ้งตุ้ง
เอาพี่โฟนมาปล่อยพลังด้วยเลยเจอเจอเป็ดก็เลยเอาพี่โฟนมาดูเป็ด <laughs> เป็ดมากมายเลยจ้ะ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยเนาะ
บีบี
พี่โฟนเตรียม ตอนเป็ดมาแล้วลูก คนเลี้ยงเป็ดเขาก็จะเอาไม้ผูกกับขวดน้ำแล้วก็ตีน้ำจ้ะตีน้ำให้ให้เขาได้รู้ว่าตรงนี้ไม่ต้องมานะเขาไล่ให้เป็นสัญญาณว่าให้ไปอย่างเงี้ยจ้ะนี่ เห็นไหมเอ่ยมากมายเลยจ้ะนี่ อุ้ยขึ้นนู่นแล้วนู่น นู่นเขาขึ้นนู่นแล้วขึ้นนู่นแล้วนู่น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 เดี๋ยวจะไปคอกแล้วจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางโน้นกันจ้านี่ เขาจะให้กินตรงนี้จ้ะนี่เป็นขบวนเลยดู ดูเขาขึ้นจากคันนานะ ดูเขาขึ้นจากคันนา เขาไล่หมดทุกตัวนะจ๊ะแล้วแล้วตัวมันจะมีจ่าฝูงพี่เขาบอกว่ามีจ่าฝูง ตัวหนึ่งเขาจะเรียกกัน
จะไล่เป็ด
นี่ <laughs> เพียบเลย นู่นไปนู่นละจ้าพี่ฟอน มาขึ้นรถแล้วเดี๋ยวจะไปทางโน้นกันลูกไปดูทางโน้นเร็ว ไปดูทางโน้นกันเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปกัน แล้วมาแล้วมาแล้ว ได้เร็วเลย หนีเหม็น
นี่ เพียบเลยจ้ะนี่ <laughs> กาบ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 
ไอ้เนี่ย
พอวันต่อไปมันก็ไม่มามันก็ลงละ
นี่มาแล้ว
เดี๋ยวพี่ดักงี้นะเดี๋ยวผมดัก
เขากลัวเรานะ
ใช่ตัว วันแรกมันเป็นอย่างนี้แหละ พอวันสองวิ่งเข้าเราเอง
อ๋อวันสองวันนี้วันแรก โอ้ดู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  <laughs>
ต้องวนก่อน
ออกมาห้างนะ
อ่ะมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เออมาเร็วมาเร็ว
ยุงลงได้ ยุงเนี่ย
ไหน อยู่ทางไหน เฮ้ยตัวแรกเข้าแล้วเข้าแล้วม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 าแล้ว
อมลงได้ ยุงลงดิ
หนูเหรอ
โอ้ยหัวนุ่น
โอ้ยมันไปนู่นแล้ว ยังงงอยู่ไง
มันหาเราวันแรกเป็นอย่างนี้แหละ
อืม โอ้โหเยอะแยะเลย
แม่กลัว กลัวมันจิกหนูกิน
<laughs> กลัวจิกนิ้วกิน <laughs>
เข้าแล้ว
เออเข้าแล้วแล้ว เขาไม่บินไปใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
มันมีบางตัวที่มันบินแต่มันก็ไม่ไปไหน
อ๋อจ้ะ
มาวนอยู่ตามแถวล้าวนี่แหละ ถ้าทั้งคืนมันจะเชื่อง แต่กลางวันแล้วจับมันไม่ได้เลยแหละ
อ๋อ
เออ เออ
<laughs>
ตัวเดิน
เออน่ารักนะโอ้ยตัวนั้น
เป็ด
ขามันไง
เดิน
เอ๊ะไปก็ได้นะ
ลาม
ฮะ
<laughs> ส่วนเก๋
เทปอ่ะ
ฮะ
เทปอะไร
โอ้มีตัว
เออนั่นแหละ
มันมีตัวคาบกัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันนี้น้องอะไร
แคบไหมตัว
ฮะ
อ่าหมดแล้ว
เยอะมันนี้กัน
นี่จ้าเป็ดไล่ทุ่งเป็ดกินกิน กินตัวแมลงในในทุ่งนาจ้ะนี่ เพียบเลย ฝากด้วยนะจ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยจ้า ไปแล้วสวัสดีจ้าวันนี้เอาเป็ดไล่ทุ่งมาฝากจ้า อีสองตัวนี้มาช้าฝากเขาเพื่อนเลยนี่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  <laughs>
มาทีหลัง
อุ้ยเขาเล้าไงดีนะ
เขาร้องอย่างนี้ จะเข้าไปไหน
เดี๋ยวเขาก็เปิดเล้าให้ลูก